คลิปนี้ก็จะมาถามคำถาม บวกเลขของเด็กอนุบาลตอนแรกนะคะ ข้อที่ 1 เลขที่บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ 1 บวก 2 คำตอบคือ 3 ข้อที่ 2 3 บวก 3 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 6 ข้อที่ 3 4 บวก 5 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 9 ข้อที่ 4 5 บวก 5 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 10 ข้อที่ 5 7 บวก 3 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 10 ข้อที่ 6 4 บวก 1 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 5 ข้อที่ 7 0 บวก 1 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 1 ข้อที่ 8 0 บวก 2 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 2 ข้อที่ 9 6 บวก 2 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 8 ข้อที่ 10 5 บวก 2 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ 7